สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลปี 2539 ถึงปี 2540 ที่ท่านอาจารย์แก้ว จันทรได้สร้างไว้ เป็น3เหรียญหลักที่ ลูกศิษย์รุ่นเก่าๆหลายคนเนี่ยได้มีไว้เก็บกัน ก็จะมีเหรียญปู่ฤาษีนารายณ์ถือจักร ปู่ฤาษีนารายณ์น้ำเต้าเล็กหันข้าง ปู่ฤาษีนารายณ์ เดินดงน้ำเต้าใหญ่ ในการสร้างแต่ละครั้งเนี่ยท่านอาจารย์เนี่ยก่อนถ้าได้บล็อกมาเนี่ยท่านก็จะมากดพิมพ์ใช้ดินเจ็ดป่าช้าเนี่ย กดทำเป็นพิมพ์ก่อน ก็คือจะทำเป็นเนื้อดินออกมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำเป็นเหรียญ ซึ่งบางท่านเนี่ยจะเห็นแต่เหรียญอย่างเดียว ยังไม่เคยเห็นเนื้อดิน เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้ารุ่นแรกเลย ก็จะมีปู่ถือจักรแล้วกับน้ำเต้าเล็ก หันข้าง อันนี้นะครับ นี่เนื้อดินเจ็ดป่าช้า เหรียญส่วนใหญ่เนี่ย ท่านอาจารย์ก็จะทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อแจกในงานพิธีไหว้ครูอย่างที่เรารู้กัน แล้วก็แจก ในงานทอดผ้าป่ากฐิน ที่ทำบุญตามวัดต่างๆ นี่นะครับ ปู่ฤาษีนารายณ์เดินดง เหรียญแห่งตำนานเลย เหรียญนี้ เนี่ย ที่ท่านทำเนี่ยตอนนั้นงานรู้สึกงาน พระป่าทอดผ้าป่าสามัคคีจะมีซองพระป่านะ แล้วก็จะมีสร้อยประคำเหรียญเนี่ยจะมีสร้อยประคำห้อยมาพร้อมกับเหรียญ ตอนนั้นทำบุญ 20 บาท ที่ผมได้มาประคำเนี่ยของหนึ่งวัดโชเนี่ยผมขอเช่า ต่อบูชามา เพราะผมหาสร้อยประคำนานมากผมถอดเอาไว้ แล้วก็ท่านก็ตอนนั้นนะสมัยนั้นจะไม่ได้ตีโค้ดนะ ท่านก็จะมาตีโค้ดเป็นตัวกะ แล้วก็ตัวกอไก่ ซึ่งหลายคนไม่ได้รู้ เกิดท่านเอามาตีโค้ดที่หลัง หลังจากมีเหตุการณ์อะไรต่างๆนะ อันนี้เนี่ยสร้อยประคำ เหรียญที่อาจารย์ทำเนี่ยมีพุทธคุณ ทั้งทุกด้านเลยเมตตาบารมี นะแล้วก็ ส่วนเหรียญปี 40 เนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญที่เหนียวนะครับ เหนียวมาก ก็คือคงกระพันชาตรีท่านจะอัดใส่ไว้ให้ นะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาเอาวัตถุมงคลชิ้นต่างๆเนี่ย มาให้ท่านได้รับชมรับฟังอีก นะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับผม สวัสดีครับ